สวัสดีครับวันนี้มาอยู่อันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปนึงแล้วนะครับสำหรับวันนี้นี่นะครับพามาดูพี่ใหญ่อีกหนึ่งคันนะครับบอกเลยว่านะฮะอยากจะนำเสนอมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับวันนี้นะเราอยู่กับเจ้า Toyota Hilux Vigo นะครับ สองจุด ห้า G นะครับรถปี สองพันสิบสาม นะครับเป็นสี่ประตูตัว Prerunner นะฮะท็อปสุดเลยนะฮะผมบอกเลยว่าออปชั่นภายในเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพภายนอกกันก่อนนะฮะสำหรับคันนี้นะเป็นรถสีบอลบอลทองนะจะออกทอนทองอ่อนๆหน่อยนะครับบอกเลยว่ารถวีโก้นะครับแต่ก่อนเนี่ยได้รับความนิยมเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นนะหรือว่าคนมีอายุหน่อยนะครับใช้ได้ทุกเพศทุกวัยนะครับเพราะว่าพวกตัวเครื่องเกียร์ช่วงล่างทุกอย่างนี่นะครับบอกเลยว่าทำมาได้ดีมากนะครับถึงจะเป็นเครื่อง สองจุดห้า นะแต่ว่าแรงบิดแรงม้าเทียบเท่ากับเครื่อง สามพัน ได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับกระจังหน้าก็จะมีการตัดด้วยโครเมียมนะครับแล้วก็เป็นสีเทาด้านๆออกด้านๆหน่อยนะครับโลโก้เป็นโครเมียมนะครับหลอดไฟหน้าสวยๆนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับแต่ก่อนนะฮะสำหรับวีโก้นะครับได้ออปชั่นขนาดนี้เนี่ยนะฮะถือว่าโอเคแล้วนะครับทั้งรูปลักษณ์นะฮะที่ดูใหญ่นะครับแล้วก็ได้เป็นตัว Prerunner ด้วยนะบอกเลยว่าใครกำลังหาอยู่นะครับมาดูคันนี้ก่อนนะฮะผมมีของแถมให้อีกแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพด้านข้างกันบ้างดีกว่านะครับอ่าเรามาดูสภาพด้านข้างกันบ้างครับสำหรับด้านข้างนะฮะสวยเหมือนกันนะครับสีเสมอกันจรดถึงด้านท้ายนะครับแล้วก็มีคิ้วซุ้มล้อป่องใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็ล้อแม็กเดิมโรงงานนะขอบสิบเจ็ดนะครับพร้อมกับยางปีสิบเจ็ดนะครับถ้าเกิดลูกค้าไม่ซีเรียสเนี่ยนะฮะชอบแบบเดิมๆแบบนี้นะครับดอกยางมันใช้ได้อีกนานๆอยู่นะฮะแต่ถ้าเกิดซีเรียสอยากเปลี่ยนใหม่ได้ครับจัดไปนะครับแต่สำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่ไม่อยากได้เป็นล้อเดิมแบบนี้นะครับอยากได้เป็นล้อแต่งนะครับ ที อี Well นะฮะหรือว่าจะเป็นลายอะไรก็แล้วแต่นะฮะ request มานะครับขอให้บอกนะครับหรือว่าอยากให้จัดทรงโหลดให้เตี้ยกว่านี้อีกหน่อยนึงบอกได้นะครับเดี๋ยวจัดให้ได้หมดทุกอย่างเลยนะครับไม่ขัดอยู่แล้วนะฮะแล้วก็กระจกนะครับเป็นโครเมียมนะฮะพร้อมกับไฟเลี้ยวมองข้างนะครับโลโก้ Hilux โลโก้ วี เอ็น นะครับมือเปิดเป็นโครเมียมนะฮะบันไดข้างนะครับส่วนล้อหลังก็เหมือนกันนะครับมีคิ้วซุ้มล้อมาให้นะครับครบเลยนะฮะโดยสภาพรวมๆเนี่ยนะครับรถมันยังเดิมๆโรงงานเลยนะครับลองมาทดลองขับดูก่อนนะครับมาดูสภาพ body ของรถนะฮะช่วงล่างเครื่องและเกียร์นะครับบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับและคันนี้นะได้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับตัวท็อปสุดนะฮะบอกเลยออปชั่นภายในเนี่ยตอบโจทย์ได้แน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพด้านท้ายกันบ้างดีกว่าครับอ่าเรามาดูสภาพด้านท้ายกันบ้างครับสำหรับด้านท้ายนะฮะ ไฟเลี้ยวไฟเบรกนะครับใช้งานได้ตามปกตินะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะพร้อมไฟเบรกตรงที่สามนะครับมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับมีกล้องถอยให้นะครับครบเลยนะฮะคันที่เป็นตัว G นะครับท็อปสุดนะฮะออปชั่นเนี่ยอาจจะเยอะหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับแล้วก็กันชนหลังนะครับรับประกันเลยว่าคันนี้เป็นคันหนึ่งนะที่สวยมากนะครับเหมือนเหมือนกับว่าออกมาจากป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะครับถ้าเกิดไม่เชื่อเนี่ยนะฮะมาดูสภาพกับผมไปพร้อมๆกันเลยนะครับไม่พอใจตรงจุดไหนนะฮะชี้ผมจัดการให้ทันทีนะครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพภายในห้องโดยสารกันบ้างดีกว่านะครับอ่าเรามาดูสภาพภายในห้องโดยสารกันบ้างครับสำหรับภายในนะฮะก็จะเป็น two-tone นะครับดำตัดกับสีเบจนะฮะคอนโซลหน้านะครับมีแอร์แบ็กถุงลมนิรภัยมาให้ครบทุกจุดนะครับแล้วก็คอนโซลกลางนะฮะจะมีสีบรอนซ์นะครับตัดกับสีดำนิดหน่อยนะครับ ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม ยู เอส บี นะครับเป็นจอ ดี วี ดี นะครับออปชั่นทุกอย่างเล่นได้หมดนะฮะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับมี Navigator ให้นะครับแอร์เป็นแบบปรับ manual อยู่นะฮะส่วนพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับควบคุมเกี่ยวกับเพิ่มเสียงลดเสียงนะฮะแล้วก็กดรับกดวางนะครับส่วนกระจกนะฮะได้เป็นปรับไฟฟ้าหมดแล้วนะครับครบมากนะฮะสำหรับคันนี้นะครับตัว G เนี่ยนะครับเป็นตัวท็อปสุดแล้วนะครับออปชั่นสำหรับตัว G ที่ให้มากับตัว Vigo แบบนี้นะฮะถือว่าคุ้มมากนะครับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยออปชั่นพวกนี้เนี่ยมันจะได้เฉพาะในรถเก๋งอย่างเดียวนะครับเผื่อว่าเป็นกระบะเปลี่ยนใจกันบ้างนะฮะได้มาอยู่ในรถกระบะกันบ้างนะครับสำหรับคนชอบกระบะแต่อยากได้ออปชั่นเยอะนะครับแต่ว่าไม่ชอบขับรถเก๋งนะฮะแต่ก่อนเนี่ยวีโก้แบบนี้นะครับถือว่าเป็นรถยอดนิยมเลยนะฮะเพราะว่าศูนย์บริการเยอะด้วยแล้วก็อะไหล่ก็ไม่แพงด้วยนะครับบอกเลยว่าคุ้มมากนะฮะสำหรับถ้าเกิดใครได้คันนี้ไปนะครับได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับห้า speed นะฮะแล้วก็เบาะเป็นเบาะผ้าสีเบจนะครับไม่ไม่เก็บกับความร้อนนะฮะมีรูระบายความร้อนให้นะครับเบาะสวยมากทั้งเบาะคนนั่งหน้านะครับแล้วก็คนนั่งหลังนะฮะสำหรับคันนี้เนี่ยมันจะเป็นรถที่ดูใหญ่มากนะครับเป็นตัว Prerunner นะฮะแล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้สี่ประตูนะครับสภาพสวยแบบนี้นะฮะผมบอกเลยว่าในตลาดนะครับไม่มีอีกแล้วนะครับและสำหรับราคาคันนี้เนี่ยนะฮะบอกเลยว่าร้องว้าวแน่นอนนะครับแล้วก็ของแถมที่ผมจะมอบให้นะฮะนั่นก็คือล้อแม็กนะครับเบิกให้ใหม่ทั้งสี่ล้อเลยนะครับลูกค้ามาเลือกลายเอาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่อง สองจุดห้า กันบ้างดีกว่านะครับไปอ่าเรามาดูเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างนะครับได้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซีนะฮะ ดี โฟร์ ดี นะครับตัว วี เอ็น Turbo นะฮะบอกเลยว่าแรงมากนะครับเทียบเท่ากับตัว สามพัน เลยก็ว่าได้นะฮะผมลองขับแล้วนะครับมันเหยียบติดเท้าแน่นอนนะสำหรับตัวเกียร์ออโต้คันนี้นะครับคานหน้าแก้มข้างเม็ดอาร์คนะฮะตะเข็บเม็ดสี คิว ซี นะครับทุกอย่างเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับแผ่นเพจสติ๊กเกอร์มอกนะแผ่นกันความร้อนนะครับแล้วก็มีสกู๊ปดักลมนะครับเพื่อช่วยในระบายความร้อนให้กับเครื่องยนต์นะครับเป็นอีกเป็นอีกตัวช่วยหนึ่งครับที่ถือว่าดีมากเลยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะสำหรับคันนี้นะครับ Toyota Hilux Vigo นะครับ สองจุด ห้า จี นะครับรถปี สองพันสิบสาม นะครับราคาอยู่ที่ สี่แส นเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีนะลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทนะครับจัดได้เต็มจัดได้ท่วมเลยนะฮะสนใจนะครับรีบติดต่อมาได้เลยนะครับรถสวยๆแบบนี้นะครับมาไวไปไวแน่นอนนะครับหรือว่าใครสนใจอยู่นะฮะ แนะนำนะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับแม็กสี่ล้อนะฮะเบิกให้ใหม่นะครับมาเลือกลายเอาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้านะครับฝากติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด subscribe นะครับเดี๋ยวมีคลิปออกมาให้คุณลูกค้าดูอีกเรื่อยๆนะฮะสำหรับใครนะครับที่อยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ